เรื่องย่อละคร กรงน้ำผึ้งตอนที่ เก้า ออกอากาศวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด 35 เมื่อนารี ชัชดาพรธนันทา ได้วางแผนให้เอก สิทธิพันธ์กลมเกลี้ยง เข้ามาอยู่ในบ้านของตระกูลเตียว เพื่อที่จะทำร้ายคุณนายน้อย รมิดาธีรพัฒน์ แต่ชลัมพล สุกลวัฒน์คณารส ได้เข้ามาช่วยไว้จนได้รับบาดเจ็บ ส่วนเอกได้หนีไปได้ นารีเจ็บใจที่ไม่สามารถทำอะไรคุณนายน้อยได้ จึงได้วางยาพิษให้เอกเสียชีวิต ต่อมาชลัมพลบังเอิญได้เห็นภาพในสร้อยล็อกเก็ตของตระกูล ทำให้เขาได้รู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตระกูลเหลง นาถภูวนัยที่ถูกปิดบังมานาน เรื่องย่อละคร กรงน้ำผึ้งตอนที่ สิบ ออกอากาศวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด 35 ชลัมพล สุกลวัฒน์คณารสกับคุณนายน้อย รมิดาธีรพัฒน์ได้ตัดสินใจกลับไปที่ภูเก็ต เพื่อช่วยงานชัยยศ พลวัฒน์มนูประเสริฐ เรื่องการประมูลสัมปทานรังนก ซึ่งเตียวซก ธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์ก็จะยื่นซองประมูลในชื่อบริษัทอื่นที่ตนเองถือหุ้นอยู่ เพื่อแข่งกับชัยยศด้วย เตียวซกจะทำทุกอย่างเพื่อเอาบริษัทเตียวรังนกกลับคืนมาให้ได้ ต่อมาชลัมพลขอให้แพรพิสุทธิ์ สกายมาเรียเลื่อนงานแต่งงานออกไปก่อน แพรพิสุทธิ์รู้สึกเสียใจ แต่ก็ยังคงไม่หยุดหาข้อมูลของสายน้ำผึ้ง เมื่อแพรพิสุทธิ์ได้ข้อมูลของบริษัททัวร์ที่สายน้ำผึ้งเคยทำงานอยู่ จึงชวนศักดิ์ณรงค์ สพลอัศวะมั่นคง เดินทางไปน่านเพื่อหาข้อมูลของสายน้ำผึ้งทันที